ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่ผม TOPSY GAMER นะครับ แล้วก็อยู่กันในเกม Nxb กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาสอนหากบในการอัพ skill นะครับผมอ่ะกบนี่คือการใช้ในการอัพ skill ได้นะครับผมซึ่งกบมีทั้งหมด สอง แบบนะครับ คือกบแบบธรรมดาแบบนี้นะครับ ใช้ในการอัพ skill ธรรมดา skill ทั่วไปนะครับเนี่ยพวกนี้เลยนะครับผมกับกบอีกแบบหนึ่งเป็นกบในการอัพ ulti นะครับหน้าตาจะไม่เหมือนกันเห็นไหมอันนี้คือปู่เซียนกบนะครับผมซึ่งผมจะมาบอกว่าทั้งสองแบบเนี่ยหาได้จากไหนบ้างจากหลักๆที่ผมแบบเล่นมานะครับผมอ่าอย่างแรกเป็นตัวของเอ่อกบธรรมดาก่อนละกันนะครับกบธรรมดาพวกนี้เนี่ยหาได้จากไหนนะครับ ตามที่ผมเล่นนะครับหาได้จาก Round Up Mission นะครับหลักๆเลยคือ Round Up Mission แต่ตอนเนี้ย Round Up Mission มันเป็นแบบแลกอุปกรณ์นินจานะครับมันเป็นแบบพิเศษอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วรอให้ Round Up เนี้ยออกไปก่อน แล้ว Round Up อันใหม่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นแบบเดิมที่แบบสามารถแลกตัวละครเศษตัวละคร มีอาวุธนินจา แล้วก็มีกบให้แลกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็ไปแลกซะกบในนี้นะครับผมแต่ว่าต้องรอก่อนเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าตัวละครไหนเนี่ยที่คุณน่ะไม่ใช้เนี่ยก็ไม่ต้องใช้กบในการอัพนะ แต่ตัวละครไหนที่คุณสุ่มมาแล้วเนี่ยอัพ skill ยังไม่เต็ม คุณก็ใช้กบนะครับ กบพวกนี้ในการอัพเพิ่มเพื่อให้มันเต็ม เพื่อให้ตัวละครเนี่ย power มันเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็แบบมันดีขึ้น skill มันแรงขึ้นอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ก็หลักๆคือหามาจาก Round Up Mission นะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นกบที่ใช้ในการอัพ ulti เนี่ย พวกนี้หาได้จากไหนอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผม หลักๆก็คือผมหาจากตัวของแซมนะครับผม เดี๋ยวคุณต้องไปดูที่อันดับนะครับของรางวัลเนี่ย คืออันนี้มีผลอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่เล่นแซมอันดับสูงๆเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูติด top หมื่นเนี่ย คือมันจะได้ ulti ถูกไหม แต่ว่ามันจะได้ตัวของกบนะครับ กบปู่เซียนเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับผม อย่างอันดับ หนึ่งหมื่นเนี่ย คุณก็จะได้สีสีน้ำตาลสี่ตัวนะครับ สีฟ้าสี่ตัว ซึ่งสีฟ้าเนี่ย มันให้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับ สีน้ำตาลเนี่ย สามร้อยหกสิบ นะ ถ้าผมจำไม่ผิดจะประมาณเนี่ยนะครับผมเนี่ย ยิ่งอันดับสูงๆนะครับ มันก็ยิ่งให้เยอะนะครับ อย่างอ่ะ top ห้าพัน เห็นไหม คุณจะได้กบสีเทาขึ้นมาด้วยนะครับ กบสีเทาเนี่ยให้ อี เอ็กซ์ พี ถึง หกร้อย กว่านะครับ หกร้อยหกสิบ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อันนี้ก็มีส่วนที่ทำให้คนแบบเล่น rank นะครับ เล่น rank แซมสูงๆ เพราะว่าอยากได้พวกกบด้วย ก็ส่วนหนึ่ง กบเนี่ย คือปกติเนี่ย ถ้าคนเปิดแบบเล่นแบบ save เพชรนะ เปิดตัวละครตัวละครหนึ่งเนี่ย เขาก็จะเอาแค่ ulti แค่ใบเดียว เพราะฉะนั้นมันก็แค่เวลหนึ่งนะครับ การที่จะทำให้ตัวละครมันเก่งขึ้น ulti เวลสูงก็มีผลเหมือนกัน cooldown เร็วขึ้น skill แรงขึ้นอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นแล้วคุณก็เอากบในส่วนเนี้ยมาช่วยอัพ ulti ตัวอย่างนั้นได้นะครับ เป็นตัวหลักตัว main อะไรของคุณก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นกบอย่างนี้ก็มีความสำคัญ แต่ว่ากบพวกเนี้ยไม่สามารถใช้อัพ ulti พวกตัว ulti เจ็ดดาวได้นะครับเนี่ยแบบตัวใหม่ๆเนี่ยเนี่ยตัวนารุโตะเนี่ยมันจะไม่สามารถใช้กบในการอัพ ulti ได้นะครับผม อันนี้ก็ ก็ค่อยว่ากันไปมันก็ต้องรอในอนาคตอัปเดตมาว่าจะมีกบที่ใช้ในการอัพ ulti ของเจ็ดดาวหรือเปล่านะแต่ผมคิดว่ามันมีแหละ แต่วิธีอ่ะแต่วิธีหาวิธีได้เนี่ยมันอาจจะยากนิดนึงก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับโอเคก็นี่คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับวิธีการหากบนะครับกบที่ใช้ในการอัพ skill ปกตินะครับหาได้จากราวอัพนะครับ ส่วนเซียนกบนะครับก็หาได้จากแซม ก็ประมาณนี้นะครับผมโอเคนะครับใครที่ได้ประโยชน์จากคลิปนี้ นะครับฝากกด Like กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ